ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า
จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง
ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง
ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
และคุณสมบัติ
และคุณสมบัติ
เจริญยิ่งด้วย
เจริญยิ่งด้วย
อายุ
อายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
ภาระ
พละ
และปฏิภาณ
และปฏิภาณ
มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ในชาตินี้
มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ในชาตินี้
และทุกภพทุกชาติ
และทุกภพทุกชาติ
ได้เป็นที่รัก
ได้เป็นที่รัก
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และวิชาธรรมกาย
และวิชชาธรรมกาย
สร้างบารมีรุดหน้าไป
สร้างบารมีรุดหน้าไป
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ